มาดูกันสิว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่สำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะ เปลี่ยน โชคชะตาชีวิตจริงๆ มาดูซิว่าการตื่นรู้ของคุณใน 5 ช่วงชีวิตของจิตวิญญาณเนื้อแท้ของคุณกำลังมาบอกอะไร วันนี้แม่หมอจะจับไพ่ทั้งหมด 5 ใบด้วยกันนะคะ มาดูว่าแต่ละใบนี้จะมีความหมายอะไรที่ซ่อนภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อให้คุณได้มองเห็นทิศทางของช่วงชีวิตของคุณ มาดูกับไพ่ใบแรก เดี๋ยวจะเปิด ไปแบบ พร้อมๆกันเลยนะ ไพ่ ชุดแรกนะคะ ก็คือไพ่ใบแรกได้ 5 ดาบ โอ้โห แม่หมอคิดว่าคนที่เข้ามาในที่นี้ช่วงชีวิตหนึ่งในการก่อนที่คุณจะมีการเปลี่ยนผันโชคชะตาชีวิต ปรับจูนจิตวิญญาณของคุณเพื่อยกระดับในการตื่นรู้ ก้าวแรกเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แม่หมอเชื่อได้เลยว่า คุณต้องการที่จะผลักดันกับชีวิตของคุณให้เกิดความสำเร็จ หรือให้เกิดความดีงามอะไรบางอย่างนะคะ การที่คุณจะเริ่มผลักดันตัวเองให้เกิด ความดีงามหรือความสำเร็จ หรือความสัมพันธ์ที่ดีอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณต้องการอยากจะเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดี บางครั้งการที่เราทดลองในการนำทางชีวิต หรือการเรียนรู้ที่อาจจะยังไม่ใช่การเรียนรู้ที่เข้าใจเข้าถึงในชีวิตตัวเอง บางครั้งคนเรามันก็ต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมคะ แล้วเป็นไงคะ พอลองผิดลองถูก ตุยไปเลย ตุยเย่ไปเลย10 ดาบมาเสียบ ทั่วร่างกายของคุณเลย ก็คืออะไร การที่คุณ ลองผิดลองถูกโดยที่คุณไม่รู้ว่าตัวเอง เกิดมาเพื่ออะไร ชะตาชีวิตเขากำลังมาให้เรา ทำภารกิจเพื่ออะไรบนโลกนี้ และไม่มีใครที่สามารถที่จะเรียนรู้กับโชคชะตาชีวิตได้ในพริบตา มันจะต้องลองผิดลองถูกลองพลาดลองพลั้ง <laughs> แล้วก็เจ็บตัวใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเราลองแล้วมันไม่ใช่ตัวเองอะมันผิดอะมันผิดเวหรือว่ามันผิดกับ จิตวิญญาณสัญชาตญาณลึกๆของคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่านี่อาจจะไม่ใช่ ทางของฉัน นี่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ และนี่ก็คือเป็นไพ่ใบแรก มาดูกับไพ่ใบที่2เด็กถือดาบ ใบที่2นี้ก็คือช่วงชีวิต ที่คุณผ่าน ช่วงแรกมาแล้ว ช่วงแรกคืออะไร คุณเริ่ม รับรู้แล้วไงว่าการลองผิดลองถูกเส้นทางเนี้ย มันพลาดมันเจ็บตัวมันแบบได้เรียนรู้อะ เรียนรู้แบบสภาวะจิตที่อาจจะผิดพลาด แบบสูงเลยอะหรือคุณอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างกับชีวิตไปเลยนะคะแต่ อย่า เขาเรียกว่าอย่าหมดกำลังใจให้ตัวเองไพ่ใบนี้ก็เลยมาบอกว่าเด็กที่กำลัง หันเอียงหน้าแล้วก็ทำหน้าแบบขมึงขึงขังใช่ไหมทำหน้าเหมือนว่าอะไรอะไรมาฉันจะตั้งรับอีกรอบหนึ่งมาฉันจะสู้อีกครั้งหนึ่งแต่การสู้ครั้งนี้ของฉันน่ะจะไม่ได้สู้ด้วยการแบบลองผิดลองถูก ลองไปทุกๆวิถีทางไม่ใช่ละแต่เด็กคนนี้กำลังมาบอกว่านี่คือช่วงที่สองของจิตวิญญาณคือการที่คุณจะต้องตั้งคำถามให้กับชีวิต เมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้คุณจะเริ่มตั้งคำถามชีวิตแล้วแหละว่าเราควรสังเกตอะไร เราเริ่มรู้สึกไง เริ่มรู้สึกว่าชีวิตต้องการอะไรที่มันมากกว่าการเจ็บลึกแบบนี้นี่ก็คือช่วงจิตวิญญาณที่คุณเริ่มตั้งคำถามแล้วนะมาดูกับช่วงอื่นๆนะเดี๋ยว แม่หมอจะแกะไปเรื่อยๆให้คุณได้เห็น และช่วงที่3นี้ก็คือ Strength ช่วงที่3เนี้ยอย่างที่บอกเนาะเริ่มสังเกตกับ mission ของตัวเองละ เริ่มจะตระหนักรู้แล้วแหละ ช่วงเนี้ยคุณเริ่มจะตระหนักรู้นะแต่ จิตวิญญาณเนี้ย มันจะนำพาไปสู่การตื่นรู้แต่ตอนนี้เหมือนคุณตระหนักรู้แล้วคุณจะต้องสังเกต กับช่วงชีวิตในการที่คุณกำลังจะแลกทำอะไรบางอย่างคุณจะไม่ผลีผลามคุณจะสังเกตสังการคอยระแวดระวังเหมือนกับเด็กที่กำลังถือดาบนะคะแต่คุณก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคุณก็พร้อมที่จะขยับเหมือนกันแต่ถ้าอะไรมันเป็นสัญญาณเตือนว่ามันไม่น่าจะใช่มันไม่น่าจะ work มันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ ความรู้สึกของเรามันสวนทางกับความคิดอะคุณก็จะเริ่มหยุดคิด แล้วก็เฝ้าระวังเห็นไหมแล้วพอมาตรงนี้ช่วงที่3คือการตื่นรู้คุณเริ่มเห็น ความจริงของตัวเองแล้วแหละ พลาดมาแล้วไง พลาดมาแล้วว่าการพลาดเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นพรสวรรค์ของฉัน มันอาจจะเป็นแค่พรแสวงเนาะบางครั้งบางคนก็บอกว่าพรแสวงมักจะมาก่อนพรสวรรค์ใช่ไหม แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนไงบางคนอาจจะแบบมาจากการใช้พรแสวงแล้วถึงเกิดพรสวรรค์แต่บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิดอะ เห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นอะไร คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เริ่มมาจากการที่คุณ เป็นคนที่ลองผิดลองถูกก็เหมือนคุณกำลัง หาพรแสวงของคุณใช่ไหม แล้วคุณก็เริ่มตื่นรู้เริ่มเห็นพรสวรรค์จริงๆของตัวเองว่าจริงๆแล้วการที่คุณเร่งรีบมันไม่เกิดผลคุณก็เลยรู้สึกว่า คุณจะต้องหยุด คุณจะต้องยอมฟัง กับ พลังความรู้สึกของคุณ กับที่ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังลูบหัวสิงโตความที่มีอำนาจ หนักแน่นอำนาจทางจิตวิญญาณของคุณนะที่กำลังมองคุณว่าตกลงคุณจะยอมรับกับจิตวิญญาณของคุณหรือเปล่า เปรียบเสมือนกับจิตวิญญาณของคุณได้เหมือนกันนะตัวคุณกำลังมองและจิตวิญญาณที่มันอยู่ลึกๆภายในของคุณน่ะคือเป็นช่วงตื่นรู้ และนี่ก็คือช่วงที่ 4 ช่วงแห่งการยอมรับ และไพ่อัศวินถือไม้เท้าก็กำลังขึ้นมา ในภารกิจชีวิตของคุณที่คุณยอมรับกับตัวตนที่แท้จริงเมื่อคุณมีพลังของการควบคุมกับจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของคุณรู้ว่าคุณควรจะเดินไปทิศทางใดด้วยหัวใจของคุณอย่างแท้จริงโดยไม่ได้ฟังเสียงจากใครมันเป็นเสียงที่จิตภายในของคุณต้องการที่จะขับเคลื่อนชีวิตจริงๆตอนนี้อัศวินกำลังควบม้าเพื่อที่จะวิ่งไม่ใช่การวิ่งย้อนกลับนะแต่ไพ่ใบนี้กำลังวิ่งเพื่อที่จะกลับไปตั้งต้นกับจิตที่ตื่นรู้ของเราจิตที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เรากำลังจะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายในชีวิตไปในทางที่ใช่ทางที่หัวใจของคุณอยากจะให้มันเป็นและนี่ก็คือเป็นช่วงที่ 4 และก้าวไม้เท้านี้ก็มาบอกว่า มันเป็นช่วงที่ทำหน้าที่จริงๆแม้ว่าเบื้องหลังมันอาจจะมี ขวากหนามหรือมีข้อผิดพลาดมีความรู้สึกที่คุณอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ช่วงชีวิตที่เลวร้ายแต่คุณก็ยังอะไร คุณยังไม่เลิกล้มความตั้งใจไงคุณก็ยังยืนหยัดถือไม้ของคุณ ไม้อีก8ท่อนนะที่มันอยู่ข้างหลังคุณนะมันมาประกาศว่าคุณได้เผชิญกับเรื่องราวชีวิตของคุณนะมาอย่างโชคโชนเลยอะแต่คุณก็รู้ได้ไงว่าการเจ็บตัวมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับบทเรียนข้างหลัง และนี่ก็คือเป็นการขับเคลื่อนของจิตวิญญาณทั้ง 5 ช่วงชีวิตนี้ก็เลยไม่รู้ว่าใครที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ คุณรับรู้ถึงความรู้สึกกับพลังภายในในช่วงจังหวะชีวิตใด ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ให้แม่หมอดู ถ้าใครที่รู้สึกพลังงานมันสั่นสะเทือนกับช่วงชีวิตในบางช่วง หรืออาจจะเป็นทั้งหมดของ 5 ช่วงชีวิต นั่นหมายถึงว่าจักรวาลกำลังส่งข้อความนี้มาถึงคุณ แต่ถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอาจจะยังไม่รู้สึก ยังไม่สะทกสะท้าน หรือยัง แบบเฉยๆ หรืออาจจะแบบรับฟังเพื่อรับรู้ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเป็นผู้ถูกเลือกจากจักรวาลเช่นกัน เพราะการที่เข้ามาในคลิปนี้อาจจะไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นเหตุที่จักรวาลต้องการที่จะส่งสัญญาณไปที่จิตของคุณ เพื่อให้คุณได้ตื่นรู้ ให้คุณได้เข้ามาอยู่บนเส้นทางของการเชื่อมต่อจิตภายในของคุณจริงๆ ก็ขอให้ทุกๆท่านได้มีหัวใจที่ตื่นรู้อย่างแท้จริง นั่นหมายถึงว่าชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จะยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น และนั่นก็คือหัวใจที่คุณเริ่มตื่นรู้อยากจะเรียนรู้กับเส้นทางชีวิต จิตวิญญาณภายในเพื่อ action ไปสู่ การกระทำภายนอกที่มันจะส่งผลลัพธ์ที่จะดีขึ้นกว่าเดิม และนี่ก็คือเป็นไพ่แห่งการตื่นรู้ของ 5 ช่วงชีวิต ขอบคุณอีกครั้งนะคะ